มาแล้วค่ะสำหรับประเด็นนี้ได้รับความสนใจอย่างมากเลยแล้วค่ะกรณีของอาจารย์หนึ่งจักรวาลภรรยาออกมาเปิดแบบหมดเปลือกแล้วล่ะค่ะสำหรับประเด็นร้อนตอนนี้ที่เป็นข่าวดังมากๆกรณีที่คุณหนึ่งจักรวาลเองนั้นดูเหมือนจะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับลูกสาวซึ่งคุณหนึ่งกับภรรยามีลูกสาวด้วยกัน1คนค่ะแล้วก็มีหลายคลิปหลายช่วงหลายตอนนะคะที่คุณหนึ่งเองไปสัมผัสถูกตัวลูกสาวทำให้หลายคนนั้นมีความเห็นที่แตกต่างว่าพฤติกรรมที่คุณหนึ่งจักรวาลแสดงออกมานั้นไม่เหมาะสมค่ะภรรยาออกมาเปิดหมดเปลือกเลยนะคะกับกรณีนี้ค่ะซึ่งทางด้านภรรยาของคุณหนึ่งเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพที่หลายคนเห็นอาจจะเป็นมุมมองของสังคมที่มองเข้ามาแต่ในหน้าที่ของการเป็นคุณพ่อและการดูแลลูกสาวคุณหนึ่งจักรวาลทำอย่างเต็มที่เชื่อว่าทางนั้นของสามีเองไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินลูกสาวอย่างที่เป็นข่าวหรือเป็นประเด็นซึ่งตัวคุณหนึ่งเองดูแลลูกดีมากๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันจากทางภรรยาของคุณหนึ่งจักรวาลที่ออกมาเปิดเผยนั่นเองค่ะแต่เรื่องนี้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ